อันยอง สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมา Vlog with Pompam กันอีกแล้วนะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยว เที่ยวหัวหินกัน ก็ฟังดูอาจจะธรรมดานะเว้ย แต่ก็คือเราจะไปเที่ยวหัวหินโดยการนั่งรถไฟไปพร้อมกับเพื่อนๆอีก อีกแปดคนใช่ป่ะ ตอนนี้กำลังรอรถไฟออกอยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินเนาะ เดี๋ยวรอรถไฟออก ตอนนี้ก็ เดี๋ยว ไป นอนรอนั่งรอแล้วก็ยืนรอ แล้วก็รอไปเรื่อยๆจนถึงเก้าโมง รถไฟเก้าโมง จริงเหรอ เออ ตอนนี้เจ็ดโมงจ้าโอเคก็เกินนิดนึงก็คือแบบหน้ามีสิวนิดนึง คือเป็นเมน
โปรดทราบท่านที่มารอรับการของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถเร็วหนึ่งหกแปดจากการทางกรุณาเข้าไปรอรับในชานชาลาที่สองครับ
โอเค ไปเจอกันบนรถไฟ
ขณะนี้ขบวนรถเร็วหนึ่งหกแปดจากการทาง
โอเคทุกคนตอนนี้เรา เอออยู่บนรถไฟเนาะกำลังจะไป เทป อร่อยไหมเทป เวลิกูดละเออ เอ้ยหนึ่งแวด อร่อยไหมอ้น โอเค บรรยากาศ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟหัวหินแล้วกี่โมงวะ เดี๋ยวดูเวลาก่อน ตอนนี้แบบ บ่ายสองแล้ว ประมาณ บ่ายสอง ครึ่ง ถึงแล้วทุกคนเหนื่อยมากร้อนมากแบบ เซฮาย
หนักหนัก
นี่นี่นี่ถึงแล้วก็คือแบบ ตอนนี้นะกำลังจะไปหารถไฟ เออ ฟ้าอยู่ไหน ต้องถามฟ้า
หนูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ถึงที่พักเดี๋ยวพี่โทรแท็กซี่ จ้า ไม่เอารถไอ้คันนี้
เท่าไหร่คะ
จะไปไหนนะครับ
ไปหมู่บ้านชุติการนะคะ
หมู่บ้านชุดการ
โทรถามเขาก่อนว่าเขาจะให้
หลังหลังวัดเก่าอีกที
ตรงตรงวัดอะไรนะคะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ เนี่ยค่ะ
ทั้งหมดสองร้อยบาทครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุยกับคนขับให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องคุยนะครับลุง
อ๋ออ๋อคนขับรู้จักค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเข้าไปค่ะ
รู้จัก จะได้ไปบ้านถูกวะเนี่ย
โอเคค่ะ อ่าค่ะค่ะกำลังจะไปเลยค่ะ
ไปหัวหินก่อน ป๋าเดี๋ยวเอาพวกลงหัวหินกันวิ่งเฉยๆข้างหลังไทย ไปหัวหินข้างหลังข้างหลังจ้ามา
Say hi
เมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยงเมี่ยงกลัว
เมี่ยงมาหัวหินก่อน
ฮะ
ไปต่อ
เอ้า
ไม่ลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้นี่
เขาจะรถมารับใช่ไหม
เอารถมารับ
ก็ตอนนี้ก็รอรถโอ้โหเห็นป้ายหัวหินพอดีทุกคนคือรีวิวรีวิวการนั่งรถไฟนะอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะเว้ยแต่ก็คือแบบก็มันก็เหนื่อยตรงที่ว่าตรงมันร้อนแล้วมันก็แบบ มันร้อนแล้วก็ยังไงอะเดี๋ยวจะพูดไม่ถูก แล้วก็แต่ก็ได้ feel ดีนะทุกคนแบบนั่งเรื่อยๆแต่แม่งนานโคตร เออ ตอนนี้จะบอกแล้ว เออยูทูบเบอร์ทำไมเอ่ย ไปเจอกันที่ที่พักของ
ไปเหรอ
อ่ะเดี๋ยว โอเค เออทุกคนตอนนี้อยู่บนรถสองแถวเรากำลังเดินทางไปที่
ขอร้องเทปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่พักเฮ้ยอย่าบอกเขาดิ
ขอโทษ
กำลังไปที่ที่พักนะทุกคนอยู่บนสองแถวสีแดงรถเออถ้าใครมาใช่ป่ะทางสถานีรถไฟอ่ะแล้วจะไปเขาเรียกว่าอะไรที่พักอ่ะก็เอารถนี้ไปเลยได้เลยนะแบบสองร้อยเองราคาสองร้อยเองแล้วก็แบบตรงถึงที่แล้วดูบรรยากาศดูบรรยากาศ อย่า อัดแน่นด้วย แต่ก็คือโอเคนะเว้ย feel ดีจัด ไปเจอกันที่ที่พัก ทุกคนถึงบ้านแล้วเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อน กำลังเก็บของเข้าไปกันนะนี่นี่นี่ คือเข้ามาลึกมากลึกมากๆเลยอ่ะ บ้าน indoor ทุกคน
แม่ให้เขามาทางนี้เพราะอะไร แม่จะดูตลาด
อะไรกูกูเอากูเอา ทุกคนคืออ่ะอันนี้สระว่ายน้ำ
คุยคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์ เขาเปิดแอร์ไว้
ทุกคนบ้านราคา สองพันหนึ่งร้อย เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองเดี๋ยวจะแปะ contact contact ที่อยู่ไว้ข้างล่างนะทุกคนทุกคนเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยว พวกมึงพวกมึงเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องนอนในห้องเลย ไม่ต้องนอนในห้องนอนข้างนอกนี่แหละ
ห้องนี้ห้องใหญ่อ่ะอยากอยู่อ่ะ
เฮ้ยทุกคนก็คือแย่งกันจองห้องกันเยอะเหมือนเด็กเลย
เอาแล้วงานนั้นคือปิดไปเลยเหรอ
พวกเราทำไงดีไปถ่ายบรรยากาศห้องกันวะ
เอ้ยไม่ได้เว้ยพวกมึงอ่ะ
อะไรโอ้โห นี่นี่ขนาดผ้าปูที่นอนที่พวกมึงที่มึงให้กูเมื่อวานอ่ะ เมื่อคืนไม่ได้นอนด้วย
ทำไมไม่นอนล่ะลูก
นอนไม่หลับ
เฮ้ยมันเบอร์
เปล่าเปลี่ยนที่ใหม่ไง
ไหนข้างหลังเป็นไง ครัว
ไปห้องนู้น
ห้องน้ำหนึ่ง
ไม่สองห้องไอ้เหี้ย
อ่ะห้องน้ำ ไม่หนูนอนห้องนี้หนูนอนห้องห้องห้องกระจก หนูนอน
ห้องไหนห้องไหน
กูนอนห้องกระจก กูพูดเลยว่า
มึงจะนอนกับใครนอนกับเขา
ฟังก็ได้มึงก็ได้ก็นอนด้วยกันสามคนไง โหทุกคนล้วนวุ่นวายใช่ไหมเลย อันนี้นอนได้กี่คนอะ
สี่คนจ้า
สี่คนโอเค
แต่ฟ้าจองคนเดียว
ฟ้านอนห้องไหน
ตรงนี้แหละ
แม่จะนอนห้องไหน โอเค
ไม่นอนหรอกแม่ก็
มาหาที่สงบสงบโอ้ยสระว่ายน้ำก็คือดีอยู่นะ เป็นชื่อบ้านชื่อบ้านอินดอร์นะทุกคนที่หัวหินเว้ยแล้วอะ ขอนั่งแบบอธิบายก่อน
เขาไม่ถ่ายนะไม่หรอทำไมอุ่นจัง
กูก็ไม่รู้อะอธิบายนะทุกคนคือ คือถ้ามันแบบมันวุ่นวายไงก็ต้องขอโทษด้วยเราไม่เราตัดเองเนาะไม่ได้ตัดเก่งขนาดนั้นโอเค ก็ประมาณนี้เนาะที่ให้ดูบรรยากาศบ้านยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายอินเสิร์ตอีกทีนึงโอเค ก็คือมันราคาหนึ่งพันเอ้ยสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อคืนแปดคน หารกันก็ตกเท่าไหร่สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบคูณสองใช่ปะ
ก็อาบน้ำแล้วก็มาประเดิมสระ
คูณสองเท่ากับสี่พัน สี่พันสามร้อยแปดสิบบาทสองคืนนะทุกคนสองคืนหารแปดคนจะตกที่คนละห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเว้ยคือสองคืนอ่ะก็ตกต่อคนก็คือคุ้มนะแล้วแบบมาพักกันมีสระว่ายน้ำส่วนตัวมีเออคาราโอเกะมีโต๊ะสนุกแบบเออคือดีอ่ะแล้วแบบเหมาะกับการที่มาพักเป็นครอบครัวแล้วราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็แบบ ที่พักก็คือดีโอเคเลยสะอาด เนาะเดี๋ยวยังไงจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อจะไปเที่ยวที่ไหนก็มาดูกันเออขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วไป ค่อยเจอกัน
เนี่ย
แต่อยู่ ทุกคนตอนนี้อยู่บนมอเตอร์ไซค์เราเช่ามอเตอร์ไซค์มาคันละสองร้อยห้าสิบใช่ปะไม่รู้ได้ยินมากหรือเปล่า ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะหกโมงแล้วนะเว้ยเพิ่งแบบเพิ่งได้มอเตอร์ไซค์มานานมากตอนนี้กำลังจะไปแบบไปหาดแล้วก็ไปดูพวกของกินมา ไอ้นี่เว้ย นี่ตามอยู่ค่ะ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราอยู่บ้านนะกำลังทำอะไรกินกัน เออมาสัมภาษณ์กันค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
โอ้
การทำกับข้าวเป็นหน้าที่ของแม่สีเรือน เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่า แม่สีเรือนไม่จำเป็นต้องทำกับข้าวเว้ย
กระโดดลงน้ำเลยค่ะ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ
จอปอจอปอ
รู้สึกว่าคาดหวัง กูพูดเลยว่า
นี่ดูคนนี้ก่อน นี่ คุณพี่ตั้งใจ
เฮ้ยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าพวกมึงไหนสัตว์ นี่นี่นี่ พามา ชุดว่ายน้ำ
ดูต้องมีนางแบบนางแบบมาก็ต้องมีตากล้องมาด้วย
ขอใช่ว่ายน้ำ
แรงสุดอะ
แรง
แรงสุดประมาณนิดนึงอะ
ทำอะไรคะขอสัมภาษณ์หน่อย
แรง
คุณคอยดูผมแล้วกัน
นี่นี่นี่ดูโชว์ละครลิงละครสัตว์อ่ะ ไม่เชื่อ
มานะโหอาหารเกินตั้งตัวไม่ทัน
เอาดิไม่เล่นเหรอ
ให้พี่เทพตั้งตั้งหลักหน่อยดิ
เฮ้ยทุกคนเซนเซอร์เซนเซอร์แบบเนี้ย โคตรเกลียดเลย นี่นะคะทุกคนสนับสนุนโดยข้าวเกรียบกุ้งมาโนลา
ต้องเอาลงไหน
คัดคัด ทุกคน ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง วันที่สอง day two เพิ่งเปิดคลิป เพิ่งแต่งตัวทำอะไรกันเสร็จตอนนี้กำลังจะออกไป เออเที่ยวกันแต่ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วก็มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ อะไรวะซอยข้อกูนะ ซอยสามแปดนะทุกคนวิวดีมากแบบเงียบมากค่ะเงียบมาก
เปล่าหรอกคนอยู่นู่นหมด
ส่วนมากอยู่ตรงนั้นเรามาอยู่ซอย private private มากก็แบบสวยดีไป หาดต่อไป แต่ว่า
น้อง ฟ้ามานี่
ไม่ใช่พี่ฟ้า
ฟ้าลงไม่ได้ฟ้าลงไม่ได้
ไอ
ไหวไหมแม่ไหวไหว บิดบิดบิด ถ้าให้หนูจุงวงอ่ะหนูจุงวงได้ อุ้ยวิวสวยอ่ะ
นวัดเขาตะเกียบ
ไม่โดนมอง มองคุยอะไร
ฟ้ามันลงไม่ได้อะดิ
มันลงฝั่งนู้นได้ไม่ใช่หรอ
ฟ้าไม่มีเบรกฟ้าจอดแล้วไปกับแม่ ไม่ได้ไม่ได้เป็นไปหลายคนเลย จูงได้ จูงอ่ะมันจูงได้พยุงไปเลยไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวรถไหล ฟ้าแตะเบรกไว้กำให้แน่นไม่ต้องบีบคันเร่ง อ่าไม่ต้องกลัว
คนตอนนี้เอ้ย อยู่ที่หาดเขาตะเกียบนี่วัดเขาตะเกียบ สวยงาม เราไปไหว้พระก่อนลูกแล้วก็
อย่าเพิ่งถ่ายคลิปให้อยู่เนี่ย อุ้ย
อ่ะ ทุกคนโอ้ยสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้อยู่วัดเขาตะเกียบนะคะ ก็ เอ่อไหว้พระอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปหาอะไรกิน ว่าจะอ้วก โอ้ ทุกคนตอนนี้มานั่งอยู่ริมหาดนี่นี่ดูอาหาร เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอาหารให้ทุกคนดู นี่นี่นี่ถ่าย แต่ถ่าย บอกเลยว่า ร่างกายไม่ไหวแต่ใจสู้มาก จะอ้วกอยู่แล้ว
ไม่เห็นว่ามันมืดอ่ะ
คนอึ้งทึ่งเสี่ยว โอ้ ตบมือครับพ่อตบมือครับ มาจากไหนสัมภาษณ์หน่อย ฮะ กุ้งมาจากไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
แล้วพริกมาจากไหน
ยังไงครับ
พริกเชียงรายพริกเชียงรายมาถึงหัวหินเลยนะคะทุกคน กระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
หอย
นนทบุรีครับ ของขึ้นชื่อ
ทำเลย กุ้งกุ้งกุ้งเพศอะไร
เพชรบูครับ
เพศผู้
ใช่ครับ
เดี๋ยวไรสาระวะเอาไปเอาไป โหขอให้ทุกคนเป็นตัวแทนชิมดีกว่าว่ะอุ้ยไม่ไหวแล้วรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยอีกอ่ะ
อร่อยมากครับ
แม่แม่หอยแม่
โอ้โห
หอยหอยเป็นไงบ้าง
คะ
มันไม่เป็นโทรศัพท์กูวะ
เหมือนกินกับพริกเผาเลยค่ะ
อ๋อ กินกับพริกเผานะคะทุกคนอ๋อโอเคค่ะ นั่นแหละทุกคน เราจะ ให้เขาได้กินแบบสบายกันไปส่วนเราก็ หนูยังเหลือปลา ไดเอทเนาะ
ถ่ายรูปเออถ่ายภาพก็ได้ ไป
แป๊บนึงนะคะหนูเติมลิปก่อน เอาลิปมาเติม อะไรเนี้ย ชัด
โอ้ยมึงอย่าคาดหวังเลยพวกมึงก็เดิน ทุกคนตอนนี้อยู่ตลาดซิคาด้า ใช่ปะซิคาด้าเออเงียบมากคน เงียบมากจริงๆคนน้อยมาก ลองเดินดูไปเรื่อยๆน้ำแตงโมนะทุกคน อร่อยแตงโมกับน้ำแข็ง แตงโมลูกเท่าไหร่ หกสิบบาทเบาๆราคาเบาๆกินข้าวหนึ่งมื้อ เบาๆ ทุกคน day three นะก็วันนี้เป็นวันที่สามแล้วตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นี่ ตอนนี้กำลังจะเก็บของเช็คเอาท์ออกจากบ้านพักแล้วก็ไปที่รถไฟกันเดี๋ยวเราขอมาสรุปให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับสถานที่ที่เราเที่ยวแล้วก็สถานที่กินแล้วก็ที่พักนะคือที่พักเราอะ เราใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดเอ่อสี่พัน สี่พันเท่าไหร่วะมันคืนละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอะ แปดคนนะทุกคนสองคืนตกคนละหกร้อยนิดนิดหกร้อยยี่สิบเอ้ยหกร้อยยี่สิบกว่าบาทแปดคนแปดคนเออนั่นแหละก็สภาพบ้านก็คือดีแล้วเราคิดว่าการที่มาแบบ มาอยู่บ้านแบบเนี้ยกับแบบครอบครัวใหญ่หรือว่ามากันเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยคือแบบค่าใช้จ่ายต่ำแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่ำแล้วก็แบบเขาเรียกว่าได้สังสรรค์ได้แบบสนุกสนานมากแบบคาราโอเกะสระว่ายน้ำ แนะนำอยากให้ทุกคนมานะเพราะว่ามันหารกันก็ตกกันคนละไม่กี่ร้อยดีกว่าแบบเราไปนอนโรงแรมเนาะแต่ถ้าไปนอนโรงแรมก็จะได้ความ private แล้วก็ความใกล้หาดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขับมอไซค์เที่ยวรอบแบบหัวหินเลยก็สนุกมากนะทุกคนส่วนอาหารก็เราทำกินเองนะแล้วก็บาง
เราทำกินเองคุณสุกาพูดเนาะ
แล้วก็มีอาหารที่หาดนะทุกคน
อัดคลิปเราทำกินเองกับข้าว
ราคาพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอร่อยอาหารอร่อยแล้วก็เราคิดว่าเรามาหลังจากโควิดฟื้นตัวได้ไม่นานเนาะคือหาดเขาก็แบบโอเคนะดีเลยอะแล้ว
พวกอัดคลิปอยู่ กล้องตามมาพวกกำลังเก็บของกลับบ้าน
แม่ แต่ยัง แต่ยังค่ะตรงที่ว่าคนนักท่องเที่ยวน้อยตอนที่ไปตลาดซิคาด้าที่ถ่ายไปอ่ะคือคนน้อยมากแต่ว่าเขาก็ยังมีของขายแล้วก็แบบยังทำให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกิจวัตรประจำวันอ่ะก็โอเคสนุกดีเดี๋ยวไปสรุปกันต่อที่รถไฟ
เย
ราคาแสนล้านนะ
้
เฮ้ย
แสนห้าพันล้านนะแพงกว่าดอกไม้
จะลองชิมลองชิม
เหมือนอะไรคะ
อืม
เออเวลาอะไร
คน ตอนนี้
โอ้โหมีเวลาแปดสิบสอง
ต้องบอกเวลาด้วย
เว้ยเหอะ
บ่ายสองยี่สิบสอง หน้าแบบ บ่ายสองยี่สิบสองตอนนี้รอรถไฟกำลังจะกลับกรุงเทพเย่เย่เย่
ใคร
เกือบ
ขนาดนั้นเลย
อืมอันนี้เท่าไหร่
สัมภาษณ์พี่อ้นนี้อร่อยปะ
สิบห้า
แบบอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บพี่เลี้ยหันหน้าไปด้วยดิพี่อ้นว่า อร่อยไหมคะ
แบบอีหลี แสนล้านเลยแสนล้านเก้าพัน นี่ แต่เจอเธอน่ะ
เออเต็มแรกเลย
แม่ชิม
ขายเยอะแล้ว
เป็นไง
อุ้ยเยอะ อ๋อเขารับขาย เออรับซื้อรับขาย มีนักเตะนอกให้บอกแปด
เหมือนยำมะม่วงเมื่อคืนนะ เหมือนยำมะม่วงเมื่อคืนเลยค่ะ ยำมะม่วงใส่น้ำตาลเยอะไปนะ
อืม ก็เอามะม่วงสุกมาทำยำมะม่วง
ใส่น้ำมันหอยด้วย
อืม
นี่นะครับโรตีของ
ใส่น้ำมันหอย
โรตี
เนอะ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 
นักชิมนักชิมสัมภาษณ์ นักเป็นไงบ้างคะ โรตีหัวหิน
ยังไม่รับมุกเลย
สัมภาษณ์สิ
แบบรับมุก
อืม
เหมือนอะไรคะ
เป็นแป้งทอดนะครับ
ทุกอย่างจบแล้ว
ของชื่อดังจังหวัดอะไรคะโรตี
ของที่ดังจังหวัด สระแก้วครับ สระแก้วใช่วะ
อยุธยาสิ
สมองกูมืดไปแล้วเมื่อกี้แล้ว
ไม่ก็คือโรตีสายไหมหรือเปล่า
รัก
อ้าว มีไหมนะพ่อสอ
ฮะ
คิดว่าจะไม่มีเลยนะ
ดูซิผู้หญิง ติดโควิด
เอ้ยมันมองไม่เห็นนะหน้ามันมัว มือมันไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ย แสง ทุกค ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางกลับ ทุ่มครึ่งเพิ่งถึงนครปฐมเพิ่งเลยนครปฐมมาเมื่อกี้นี่เอง กำลังกลับคือ feel ตอนกลับมันก็จะแบบเย็นๆอ่ะทุกคนสบายๆนั่งได้แบบชิลๆเรื่อยๆแล้วคนแบบคนไม่เยอะเหมือนรอบแรกที่เรามาเนาะ มันคนมันไม่เยอะเท่ารอบแรกที่เรามาแล้วก็แบบชิลๆคนน้อยมากแล้วก็มี ทุกคนเราเดินทางตั้งแต่บ่ายสองสามสี่ห้าหกหนึ่งทุ่มห้าชั่วโมง เข้าไปเข้าสองทุ่มแล้ว หกชั่วโมงไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า ติดตามชมตอนต่อไป เออนั่นแหละก็ต้องถึงไงแต่ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนโอเค ติดตามชมตอนต่อไป ใช่เหรอไม่รู้จะถึงหรือเปล่า <laughs>